อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันอาทิตย์ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันหยุดนะคะหลังจากที่เมื่อวานเราแนะนำเพื่อนๆวิธีการเล่น TikTok ไปเนาะก็หวังว่ามันจะมี ความรู้ สาระ ให้เพื่อนๆบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะใน การใส่แฮชแท็กเนาะก็คือเวลาเราจะลงเราทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แฮชแท็กก็คือว่า ไอ้แฮชแท็กเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้คลิปเราอะไปโดน เขาเรียกอะไรอะจัดระเบียบด้วย AI ว่าคลิปมันจะไป ในทิศทางไหนเนาะเราก็ถ้าสมมติเราร้องเพลงเนี่ยค่ะ เราก็จะ พิมพ์คำว่าเพลง แล้วเราก็มันก็จะมีเพลงเพลงเพลงขึ้นมาใช่ไหมคะ เพลงเพราะเพลงเพราะโดนใจ เพลงเพราะ มาก แต่เราจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถไปทำได้เหมือนกันลองทำดูละกัน เราก็จะเลือก คำว่าเพลง ที่มี ยอดวิวเยอะที่สุดอย่างคำแรกเพลง มีขึ้นมาว่า 15 ล้าน เพลงเพราะ 10 ล้านเราก็จะเลือกคำว่าเพลงค่ะ แล้ว ต่อไปเราก็จะ ไปเลือกถ้าสมมติเพื่อนๆจะเลือกเพลง แล้วต่อไปก็คือเป็นชื่อของเพลง หรือว่าแบบว่า ติดแฮชแท็กว่า ร้องเพลงเพราะจังอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแฮชแท็กไหนขึ้นมาว่า อย่างร้องเพลง เพราะ มีแฮชแท็กเยอะที่สุด เพื่อนๆก็เลือก แฮชแท็กนั้นนะคะ หรือว่า ต่อไปก็เลือกคำว่า เหมือนแบบ พิมพ์หาดูก่อนนะคะว่าแฮชแท็กไหนมัน มีคนดูเยอะก็ใส่แฮชแท็กนั้นลงไปด้วยนะคะ อย่าง เราก็จะใส่เสมอว่า มีความสุขเนาะมีความสุขแล้วก็ love แล้วก็ใส่รูปหัวใจเพราะว่ามันมี คนดูเยอะแล้วก็ คนค้นหาเยอะนะคะ ก็คือว่าคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น เหมือนใส่แฮชแท็กแล้วก็คือว่ามันก็จะทำให้คลิปเราแบบว่า เหมือนมีคนดูเยอะมากขึ้นเวลาคนพิมพ์ค้นหานะคะว่าแฮชแท็ก อะไรเงี้ยคลิปเราก็จะได้ไปขึ้นตรงนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เพื่อนๆเข้าไปที่ไอ้ตรงตั้งค่านะคะ แล้วก็ไป ลบไอ้ ไอ้ประวัติที่เราดูคลิปต่างๆอะค่ะ เราต้องคอยลบออกนะคะ เพื่อให้ พื้นที่ของ TikTok ของเราเนี่ย มันว่างตลอดเวลาอย่าง เพื่อนๆบางคนไม่เคยเช็คอาจจะแบบว่า ดูทุกวันทุกวันวันแล้วแบบ หลายคลิปเยอะมากเลยอะมันก็สะสมมันก็ค้างอยู่ในนั้นนะคะ มันก็ทำให้เหมือนแบบว่า จินตนาการว่าเครื่องมันหนักเครื่องมันโหลดนะคะ ก็เป็นลบตรงนั้นนะคะคำว่า ของเราใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะเป็นไอ้ คำว่าอะไรนะ watch activity เนาะแล้วก็มันก็จะเป็น watch history อะไรเงี้ยเราก็ไปกดดูว่าเราดูคลิปอะไรไปบ้าง แล้วก็ไปลบออก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำคัญมากอีพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ มันจะมีคำว่า free up space นะคะ ก็คือว่า เรา ถ้าเป็นเมนูภาษาไทยเนาะมันก็คงจะแบบว่าพื้นที่ว่างเงี้ยค่ะเราก็ ไปกดดูนะคะ มันก็จะมีแบบว่า เราดาวน์โหลดอะไรมาบ้าง เรา ทำอะไรไปบ้าง เราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่แล้ว เราก็ลบออกลบออกลบออกตลอดเวลานะคะ ถ้าเราไม่ลบออกเนี่ย พื้นที่มันก็จะเต็มเต็มคือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราต้องคอยลบออกลบออกลบออกเพื่อให้มัน ว่าง พอมันว่างปุ๊บแล้วมันก็จะ คลิปของเรามันก็จะเดินนะคะ อันนี้ก็คือว่าวิธีที่เราใช้เราก็พอ ลงคลิปปุ๊บ แล้วก็เรา มีเพื่อนๆมาตอบคอมเมนต์ มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะคะเราก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเพื่อนๆไปนะคะ แล้วพอตอบเสร็จสักพักนึง เราก็จะเข้าไปดูว่า อุ้ยถ้ามันแบบว่าเป็น1หรือ2อะไรอะ GB อะไรเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะเราก็ลบออกลบออกลบออกบางทีมันก็ ประมาณ 800 900เราก็ลบออกลบออกลบออกเรื่อยๆนะคะ ก็คือว่า ลบมันออกลบมันออกให้มันเป็นศูนย์ให้มันเป็นศูนย์ตลอดค่ะ ก็พยายามลบลบแล้วกัน คิดว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยถ้ามันแบบว่า มันไม่หนักเนาะแล้วก็คิดถึงว่ามันไม่หนักอ่ะมันก็จะได้แบบคลิปมันก็จะได้วิ่งเร็วๆ ก็ขอให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะคะวันหยุดนี้ก็ลองทำดูละกัน แต่ถ้าใครแบบว่ามี TikTok แบบว่าเฉยๆ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรว่าต้องให้คลิปมียอดคนดูเยอะหรืออะไรหรือก็เล่นเพื่อเป็นความสุขเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องทำกันได้ ก็เล่นอยากเล่นอะไรก็เล่น อยาก ลงอะไรก็ลงไปนะคะ อยากจะดูอะไรก็ดูไปค่ะ เรา ดูเพื่อความสุขเล่นเพื่อความสุขนะคะ ไม่ต้องไปทำตามไม่ต้องไปทำอะไร ถ้าไม่ได้สนใจว่าจะอยากได้คลิปมีคนดูเยอะๆ หรือมีเพื่อนเยอะๆ มีคนติดตามเยอะๆ อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องทำค่ะ ก็แค่เปิดดูแล้วก็อยากดูอะไรก็ดูอยากเล่นอะไรก็เล่นนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับวันอาทิตย์ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะไม่ได้หยุดวันเสาร์เนาะเมื่อวานก็วันอาทิตย์นี้แน่นอนต้องได้หยุดแน่นอนเลย ก็ขอให้มีความสุขไปเที่ยวก็มีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยทานอาหารก็ขอให้อร่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยว วันนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมเหมือนกันเป็นวันอาทิตย์แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่ก็คอยดูแล้วกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขวันหยุดนะคะ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยมีความสุขกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ